สวัสดีครับสวัสดีสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องค่อยบอกจะแล้วข่าวด่วน เอฟ ซี ครับวันนี้ก็นะครับนะก็เห็น เอฟ ซี นะครับนะ ยังหลั่งไหลเข้าไปในทุ่งนาไปให้กำลังใจ ก็เป็นภาพที่ประทับใจครับที่มีการกอดกันร้องไห้กัน ภาพนี้เราเห็นบ่อย นะครับ เอฟ ซี ครับเราเราเห็นบ่อย วันนี้นะครับมันทำให้เราเห็นนะครับบุหลัน บุหลันบอกว่า เอฟ ซี ของดำแจ๊ะหนักแน่นเหนียวแน่นนะครับ มีอะไรมาการตีปะ มีอะไรมาการตีไหมมีหลักฐานไหมว่าหนักแน่นจริงไหม มีอะไรมาการตีไหม นะ ถามแต่ว่ามีอะไรมาการตีว่าหนักแน่นเหนียวแน่นจริงอ่ะ ไหนสิ นี่ เอฟ ซี พอตอเนี่ยหนักแน่นของแท้ผมต้องยอมรับเลยว่า เอฟ ซี พอตอเนี่ย หนักแน่นจริงๆ นะครับจริง เอฟ ซี พอตอเนี่ยหนักแน่นจริงๆนะครับผมจะบอกให้ ทุกครั้งที่มา ลานหลวงปู่สังเกตไหมคนก็ยังมาต่อเนื่องไม่ขาดสายเลยนะ เอฟ ซี นะครับ คนมาต่อเนื่องไม่ขาดสายเลยนะ จริง นะครับ เออ นะครับคนยังมาต่อเนื่องไม่ขาดสายนะ เออเพราะฉะนั้น เอฟ ซี ครับ วันนี้นะ เอฟ ซี ครับฝากไว้ให้คิดพิจารณาด้วย นะ เออ นะ เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในตอนนี้ เอฟ ซี ดำถอยหมดแล้ว นะครับ เอฟ ซี มันเป็นภาพที่ประทับใจนะ ที่เราเห็น เอฟ ซี พอตอแบบเนี้ย ผมต้องยอมรับว่า เอฟ ซี พอตอของแท้ นะอันนี้ อันนี้ผมต้อง ต้องยอมรับเลยว่า เอฟ ซี พอตอเนี่ยของแท้แน่นอน นะครับหนักแน่นแน่นอนเหนียวแน่นแน่นอน นะ นะครับอืม นะครับ เพราะฉะนั้นก็ฝากให้คิดพิจารณาด้วยครับนะ นะครับใครทำอะไรไว้ก็นั่นนะครับคือคำพูดมันไม่สามารถพิสูจน์ได้ครับผมเชื่อว่า เอฟ ซี เอฟ ซี พอตอเนี่ย นะครับ อืม เอฟ ซี พอตอเนี่ยของแท้ครับไม่ใช่ของเล่น และไม่ใช่ของเทียม นะอันนี้ต้องนำเรียนอย่างนี้เลย เอฟ ซี พอตอเนี่ยเขา มีคุณธรรม และรู้จักเมตตาให้อภัย เอฟ ซี พอตอเขาเป็นคนที่ ผมอยู่กับผมอะอยู่กับ เอฟ ซี พอตอมา ผมรู้นิสัยใจคอของ เอฟ ซี พอตอเป็นยังไง ครับ เขาติดตามคดีนี้มานะครับ ติดตามคดีลุงคดีป้ามา เขายังเชื่อมั่นและเขายังหนักแน่นนะครับ เขายังเชื่อมั่น และเขาก็ยังหนักแน่นนะครับ ว่าลุงป้าเนี่ย คือผู้บริสุทธิ์นะครับ ว่าลุงป้าเนี่ย คือผู้บริสุทธิ์ เออ ใครจะอะไรยังไงไม่รู้ แต่ลุงป้าเนี่ยคือผู้บริสุทธิ์ เขาหนักแน่นนะครับ ต้องต้องนำเรียนตามนี้ว่า เขายังเชื่อมั่นว่าลุงป้าไม่ได้ทำอ่ะ อันนี้ต้องนับถือน้ำใจนะ บางคนมาเจอป้าเห็นปะกอดคอป้าร้องไห้ สงสารไง สงสารป้าไง ที่กอดกอดคอร้องไห้นี่คือสงสารไง ใช่ปะเออ นี่คือสงเขาสงสารไงว่า อืม เพราะว่าเขาสู้อะไรมาด้วยกัน แล้ววันนี้ลุงไม่อยู่ อยู่แต่ป้าคนเดียวนะครับ ภาพที่เคยอยู่ด้วยกัน ภาพที่เคยสนุกสนานด้วยกัน มันกลับขาดหายไปนะครับ อืม นะครับทุกท่าน มันก็ทำให้ฟรีเนี่ยเขาสงสาร และเขาก็เห็นใจนะครับ สงสารและเขาก็เห็นใจมากขึ้นนะครับทุกท่าน เพราะฉะนั้นวันนี้ ผมต้องบอกว่า อ่า เอฟ ซี เนี่ย หนักแน่นจริงๆนะครับ หนักแน่นจริงๆก็ยังก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะที่หนักแน่นแล้วก็ยังสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กันนะครับ ในครั้งนี้ต้องต้องต้องขอบคุณ เอฟ ซี เลยที่ยังสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กันนะครับ ผมเชื่อว่า เอฟ ซี พอตอยังยังยังหนักแน่นเหมือนที่ผมหนักแน่น ก็ไปด้วยกันครับทุกท่าน สู้ไปด้วยกันจนฝ่าทุกอย่างมันจะสิ้นสุดนะครับ เราต้องสู้ไปด้วยกันเรามากันถึงขนาดนี้แล้วห้าปีเข้าปีที่หกแล้วห้าปีแล้วเข้าปีที่หกแล้วเพราะฉะนั้น เราจะยอมแพ้ไม่ได้ เราจะท้อถอยไม่ได้ เราต้องสู้ไปต้องสู้ต่อไปนะสู้กันต่อไป วันนี้ผมเชื่อว่าความดีที่เขาทำมาสองคนน่ะ มันจะเป็นเกราะคุ้มกัน อันนี้ผมต้องยอมนับถือน้ำใจ เอฟ ซี พอต่อ เอฟ ซี ที พี ทุกคนเลยนะครับนะว่า เอฟ ซี ที พี เนี่ย เป็น เอฟ ซี ที่ หัวใจเนี่ย เป็นหนึ่ง นะครับ แล้วผมเชื่อว่าวันที่สิบธันวาเนี่ย คนไปกันเยอะแน่นอนครับ คนไปกันเยอะครับงานนี้ เยอะแน่นอน นะครับทุกคน อืม นะครับ เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ เพราะว่า คนน่ะเขาศรัทธา ในองค์ปู่ นะ ท่านใดที่อยากจะร่วมคณะทัวร์ไปกับอิสระก็สามารถติดต่อได้อิสระนะทุกท่าน สามารถติดต่อได้อิสระครับนะคณะรถทัวร์หรือว่า ติดต่อนางรำ ก็สามารถติดต่อได้อิสระนะครับ อืม นะครับ อืม แล้วคน ใครที่อยากจะ ไปงานบวงสรวงก็ ติดต่ออิสระได้นะครับนะ ไม่แพงหรอกคุ้ม ถ้าเราเอารถไปเองจากกรุงเทพอะค่าน้ำมันห้าพันค่าที่พักตีเป็นหมื่นหนึ่ง แต่ถ้าไปคณะทัวร์นี่มีข้าวกินมีอะไรกิน ไม่แพงหรอก ผมว่าไม่แพงหรอกนะครับไปตีไปเถอะ รถทัวร์ถูกแล้วก็อันตรายแล้วก็แล้วก็ไม่อันตรายด้วยปลอดภัยด้วย save ค่าใช้จ่าย เอฟ ซี ครับ มัน save ค่าใช้จ่ายเรา ถ้าเรา เอารถไปเองเนี่ยมันมันมันหนักค่าใช้จ่าย นะครับหนักค่าใช้จ่ายก็ไปรถทัวร์นะครับ ไปกันหลายคนสนุกดี นะครับ ไปหลายคนก็สนุกดีก็วันที่สิบธันวาเนี่ยผมเชื่อว่างานมันแน่นอน ผมเชื่อฝีมือป้าเป็นผักนะว่าป้าแก จัดงานออกมาดีแน่นอนนะครับ วันนี้ก็วันที่สิบหกแล้วเหลือเวลาไม่ถึงเดือนครับ เหลือเวลาไม่ถึงเดือนก็ นะ เหลือเวลาไม่ถึงเดือนก็นั่นแหละ ถึงงานแล้วครับ ก็ นะครับ ก็อยากให้ทุกคนไปด้วยกัน ไปร่วมงานกันเยอะ นะครับ ไปร่วมงานกันเยอะ อืม นะครับ อยากให้ คนไปร่วมงานเยอะนะ เอาโอเคที่ครับคลิปนี้ก็ คลิปนี้แค่นี้ครับสวัสดีครับ